สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นอกจากเราจะเต้นเป็นนะคะ เราก็ร้องเพลงได้นิดหน่อยนะคะ วันนี้เราจะมาเป็นติวเตอร์กัน เย่จริงๆก็ไม่เชิงติวเตอร์หรอก แต่ว่าเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ lab ที่ 10 นะคะ ก็คือ copolymer ของ styrene co maleic ขออภัยสำหรับลายมือด้วยนะคะ อาจจะมีความอ่านยากนิดหน่อยนะคะ อย่างแรกเลยที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็คือหลักการหรือว่ากลไกของการเกิดปฏิกิริยานี้กัน ซึ่งในแลบนี้ใช่ป่ะเราใช้โมโนเมอร์สไตรีนเนาะแล้วก็โมโนเมอร์ที่เป็นของแข็งของ maleic anhydride ทีนี้เราก็จะมาเขียนสูตรก่อนเลยสไตรีนนะคะ สไตรีนเป็นไวนิลโมโนเมอร์ตัวหนึ่งเนาะคำว่าไวนิลก็หมายถึงว่าโมโนเมอร์ที่มีความไม่อิ่มตัวในพันธะนะคะ หรือว่าในโมเลกุลนั่นเอง ความไม่อิ่มตัวของพันธะในโมเลกุลก็คือตรงพันธะคู่ ตรงนี้เราก็นับนะคะ คาร์บอน4แขนเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหมู่วงเบนซีนชึบนี่คือสไตรีนและ maleic anhydride สูตรก็จะเป็นงี้ พันธะคู่แล้วก็วงแหวน C double bond O C double bond O แล้วก็เชื่อม O ตรงนี้ ซึ่งไอหมู่ตรงนี้นะคะ เราจะเรียกมันว่าแอนไฮไดรด์นั่นเอง อ่ะ ทีนี้ในระบบนี้ใช่ปะเป็น free radical polymerization free radical polymerization ทีนี้ free radical polymerization มันเป็น subset เล็กๆของปฏิกิริยา addition polymerization หรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่เราเรียกกันก็คือ chain นั่นเองคำว่า chain ก็หมายความว่าปฏิกิริยาที่โมโนเมอร์ต่อกันเป็นลูกโซ่หนึ่งตัว แล้วก็ต่อเพิ่มอีกหนึ่งตัว ต่อเพิ่มอีกหนึ่งตัว แล้วก็ต่อเพิ่มอีกหนึ่งตัว เป็นสายโซ่ต่อกันไป เราเรียกสิ่งนี้ว่า chain growth polymerization หรือว่าเรียกว่า addition polymerization หรือภาษาไทยก็คือการเติมนั่นเอง ก็หมายความว่าเติมทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปงี้ โอเค ในการทดลองนี้เราใช้กลไกหลักก็คือ free radical polymerization ใช่ไหมทุกคน ทีนี้ในปฏิกิริยา free radical polymerization เนี่ยมันก็จะประกอบด้วยขั้นตอนหลักๆ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือ initiation หรือว่าภาษาไทยก็คือขั้นตอนการริเริ่มนั่นเอง ขั้นตอนที่ 2 คือ propagation Propagation ก็คือการเติบโตของสายโซ่ และขั้นสุดท้ายก็คือขั้น termination Termination หรือว่ารากศัพท์มันคือคำว่า terminal เนาะ terminal ก็แบบว่า terminal 21 อะไรเงี้ย มันก็คือจุดหมายปลายทางนั่นเอง ก็มันจะประกอบด้วย 3 ขั้นหลักๆนี้เนาะ ก็คือขั้นริเริ่ม ขั้นต่อสายโซ่ แล้วก็ขั้นสิ้นสุดสายโซ่ เรามาดูกันที่ขั้นตอนแรกก็คือขั้น initiator เอ้ย ไม่ใช่ เขียนผิด initiation อ่ะ initiation จะเป็นคำนามนะทุกคน แต่ถ้า initiator มันจะเป็น เอ้ย ก็เป็นคำนามเหมือนกัน แต่ว่า initiation จะหมายถึงการริเริ่ม แต่ถ้า initiator ก็จะหมายถึงตัวริเริ่มนั่นเอง โอเค ในปฏิกิริยานี้เราใช้ตัวริเริ่มคือ BPO หรือว่า benzoyl peroxide benzoyl peroxide เป็นตัวริเริ่มปฏิกิริยาในหลายๆกลไกของ free radical polymerization เลยนะทุกคน เราก็ได้ใช้กันในหลายๆแลบที่ผ่านมานี้ก็ไปย้อนดูได้เนาะ อ่ะ สูตรของมันก็คือเบนซีน C double bond O O แล้วก็เชื่อมกับ O แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น mirror เหมือนกันเลย ก็คือเบนซีนตรงนี้ ทีนี้ถามว่า initiator คืออะไร initiator เนี่ยก็จะเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาในกลไก free radical polymerization ถามว่าทำไมเราจะต้องมีตัว initiator ด้วย ถ้าสมมติว่าจำได้ในอย่างแรกที่เราเรียนเนาะก็คือ step polymerization อีกชื่อหนึ่งก็คือ condensation ใช่ป่ะ การ condensation น่ะทุกคนมันคือการที่โมโนเมอร์1ตัวแรกทำปฏิกิริยากับโมโนเมอร์ตัวที่2โดยมันทำปฏิกิริยากันด้วยหมู่ฟังก์ชัน1บวก2ด้วยหมู่ฟังก์ชัน <laughs> หมู่ฟังก์ชันได้เลย เช่น C double bond O OH อันนี้ก็คือหมู่ฟังก์ชันคาร์บอกซิลิกเนาะ หรือตัวที่2อาจจะเป็นหมู่ของไฮดรอกซิลหรือว่าแอลกอฮอล์นั่นเอง ซึ่ง2ตัวนี้มันสามารถทำปฏิกิริยา condensation การทำปฏิกิริยา condensation ก็คือการควบแน่น ควบแน่นเนี่ย อย่างเรานึกถึงน้ำฝนเนาะ พอควบแน่นมาแล้วปุ๊บ เราก็จะได้หยดน้ำออกมา เช่นเดียวกันในปฏิกิริยา condensation polymerization เราก็จะได้น้ำออกมาจากการควบแน่นของปฏิกิริยานี้ชึบซึ่ง2ตัวนี้มันสามารถทำปฏิกิริยากันโดยตรงได้เลย ไม่ต้องผ่าน initiator คราวนี้เรามาดูกันหน้าที่ของ initiator เรามาดูกันที่โครงสร้างของสไตรีนกับมาเลอิกแอนไฮไดรด์ตรงนี้ เราจะเห็นว่ามันไม่มีหมู่ฟังก์ชันใช่ป่ะทุกคน ย้อนระลึกถึงไปตอนปี 2 กับปี 1 ที่เราเรียนหมู่ฟังก์ชันนะ หมู่ฟังก์ชันเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าหลายตัวเลย พวกคีโตน อีเทอร์ แบบว่าแอลคอกซีอะไรพวกนี้ใช่ไหม เต็มเลย แต่ว่าของเราตรงนี้มันเป็นแค่แอลคีนใช่ปะ ก็คือคาร์บอนกับคาร์บอนแล้วก็จับกันด้วยพันธะคู่ ก็มีแค่แอลคีน ไม่มีหมู่ฟังก์ชัน ซึ่งการทำปฏิกิริยาด้วยกลไก condensation เนี่ย ก็คือโมโนเมอร์ 1 ตัวทำปฏิกิริยากับโมโนเมอร์อีก 1 ตัว ไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะทุกคน ในกรณีที่เป็นไวนิลโพลิเมอร์แบบนี้ เอ้ย ไวนิลโมโนเมอร์แบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันเกิดปฏิกิริยาได้ก็คือความไม่อิ่มตัวของมันตรงนี้ ในบริเวณพันธะคู่เนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนเต็มไปหมดเลย เราจะเรียกว่าเป็นบริเวณที่มีความหนาแน่นของอิเล็กตรอนที่สูง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดปฏิกิริยาเองนะนึกออกปะ เพราะว่าอยู่แบบนี้มันก็เสถียร ฉะนั้นมันจะต้องมีอะไรสักอย่างไปกระตุ้นมัน หรือว่าไปดึงอิเล็กตรอนออกมาประมาณนี้ ซึ่งตัวที่ทำหน้าที่นั้นก็คือ initiator นั่นเอง ซึ่งในปฏิกิริยานี้ก็คือเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์ การแตกตัวของเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์ทุกคน มันจะเกิดการแตกตัวบริเวณนี้ ชึบเห็นเปล่า ถามว่าทำไมถึงเกิดการแตกตัวบริเวณนี้ ไม่เกิดการแตกตัวบริเวณอื่นๆ เพราะว่าความแข็งแรงของพันธะระหว่างออกซิเจนกับออกซิเจนตรงนี้ต่ำมาก ต่ำสุดๆ คือแบบว่าถ้าอยากรู้ว่ามันต่ำเท่าไหร่ก็ลองไปหาดูได้นะ <laughs> ในปฏิกิริยานี้เราตั้งคอนเดนเซอร์แล้วก็ทำการ reflux ใช่ไหม แล้วก็ให้อุณหภูมิถึง 85-90 องศา ซึ่งปฏิกิริยานี้จะเกิดขึ้นได้ หรือว่ามันจะเริ่มเกิดขึ้น หรือว่าเริ่มเกิดการ initiation เมื่ออุณหภูมิถึงอุณหภูมิแตกตัวของเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์ พูดไปอาจจะงง เอาเป็นว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะแตกออกจากกันที่อุณหภูมิประมาณ 82 ถึง 90 องศา ซึ่งเป็นอุณหภูมิแตกตัวของเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์ อุณหภูมิในการแตกตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกับ melting point นะทุกคน ถ้าสมมติว่าลองหาในวิกิพีเดียหรือว่าค้นในเว็บหรือว่า search GPT เนี่ย เราอาจจะเห็นว่าจุดเดือดของตัวเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์เนี่ยมันสูงมาก แต่ว่าในการทำปฏิกิริยาเนี้ยมันไม่ใช่การแบบว่าไม่ใช่การ melting อะไม่ใช่การระเหยอะแต่ว่ามันเป็นการ เอ้ยไม่ใช่การละลายดิ แต่ว่ามันเป็นการแตกตัวของพันธะแค่นั้น จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้หัวลูกศรเราจะเขียนแค่ครึ่งเดียวนะทุกคน คือมันมีความหมายนะ หัวลูกศรตรงเนี้ยมีความหมายที่สำคัญมากๆ ก็คือถ้าเป็นหัวลูกศรเต็มแบบนี้ เราจะถือว่าเป็นการจ่ายอิเล็กตรอน 2 ตัว หรือว่า 1 คู่นั่นเอง แต่ถ้าเราเขียนแค่ฝั่งเดียวแบบนี้ มันจะถือว่าเป็นการถ่ายหรือว่าเป็นการโอนย้ายโอน transfer อิเล็กตรอนแค่ 1 อิเล็กตรอนเท่านั้น อ่ะ อันนี้ก็แสดงว่ามันเกิดการแบ่งอิเล็กตรอนให้กับออกซิเจนฝั่งนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ให้ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วพันธะตรงนี้ก็จะหายไป ถามว่าทำไมพันธะหายไป เพราะว่าการเกิดพันธะ1พันธะทุกคน ย้อนกลับไปอีกตอนที่เรียนลิวอิส จุดลิวอิส Lewis dot อะในการที่จะเกิดเส้นหนึ่งเส้นเนี่ย ชื่อมันจะต้องประกอบด้วยอิเล็กตรอน2ตัวใช่ปะ ทีนี้เวลาแตกมันก็แตกให้ออกซิเจนตัวนี้ฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกนี่ฝั่งหนึ่ง เราก็จะได้ปฏิกิริยา initiation มาเป็นอย่างนี้ ก็คือจะเป็นวงเบนซีนเนาะ ชึบแล้วก็มี อิเล็กตรอน1ตัวลอยอยู่ เราก็จะเขียน2เพราะว่ามันแตกได้ฝั่งนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมรวมกันก็เป็น2ทีนี้เนี่ย เราจะเรียกไอ้สิ่งเนี้ย ว่า free radical หรือว่าอนุมูลอิสระ ก็คืออิเล็กตรอนที่มันอยู่ตัวเดียวนั่นแหละคือปกติมันจะอยู่กันเป็นคู่ใช่ปะ แต่พอมันอยู่ตัวเดียวเราก็จะเรียกว่า free radical free radical ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ไปกระตุ้นให้เกิดการ polymerization ในกลไก free radical polymerization ถามว่ามันไปกระตุ้นยังไงเราก็มาดูกันที่ขั้นต่อไปเลย ชึบ นี่ใช่ไหมทุกคนแล้วก็สมมุตินะกับสไตรีนโมโนเมอร์ก่อน ชึบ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  อ่ะขออนุญาตเขียนแบบนี้ละกัน เราบอกไปเมื่อกี้ใช่ป่ะว่าตรงเนี้ยคือบริเวณที่มีความหนาแน่นของอิเล็กตรอนสูงมาก ถ้าถูกกระตุ้นเนี่ยมันก็จะสามารถเกิดปฏิกิริยาได้ โดยเราจะเขียนการ flow อิเล็กตรอนแบบนี้ก็คือ free radical ตัวนี้มา และอย่าลืมนะว่าหัวลูกศรต้องมีฝั่งเดียว ส่วนตรงนี้ก็จะเกิดการแตกของพันธะคู่ เราก็จะได้แตกมาเส้นหนึ่งอ่ะมันก็จะได้อิเล็กตรอน2ตัวเนาะ ตัวหนึ่งเราก็จะ flow มาตรงนี้ อีกตัวหนึ่งเราก็จะ flow ให้ตรงนี้ ถูกปะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้อ่ะสมมุติไอ้นี่ไอ้นี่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 วิ่งมานี่ชึบตัวหนึ่งแล้วก็ของพันธะคู่เนี้ยวิ่งมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่กับคาร์บอนตัวนี้ ฉะนั้นปฏิกิริยาแรกเราก็จะได้อย่างนี้ คือ ตัวเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์ที่ กลายเป็น radical ไปแล้ว จับพันธะเนื่องจากว่าตรงนี้มีอิเล็กตรอน2ตัวแล้วใช่ปะมันก็จะจับพันธะกับ C ตรงนี้พันธะคู่เพิ่งแตกไปเหลือพันธะเดี่ยวแล้วก็ CH radical กับ วงเบนซีนเหมือนเดิม แล้วก็จะเห็นว่าการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันจะเกิดที่บริเวณพันธะคู่เท่านั้นนะจะไม่เกิดบริเวณ side group คำว่า side group ก็คือตรงนี้ชื่อ เรียกว่า side group side group ของแต่ละโมโนเมอร์ก็ไม่เหมือนกัน เช่นโพลีไวนิลคลอไรด์ก็จะเป็น side group คลอรีน สำหรับโพลีสไตรีนตัวนี้ก็คือตัว เบนซีนนั่นเอง แล้วก็จะได้เป็น สายโมโนเมอร์ที่เป็น initiating monomer ตัวแรก คำว่า initiating monomer คือ โมโนเมอร์ที่เริ่มมีคุณสมบัติในการจะไปกระตุ้น โมโนเมอร์ตัวอื่นๆให้เกิดปฏิกิริยาแบบเดียวกันกับมันได้ เพราะว่ามันมี free radical ถูกปะ ทีนี้เรามาดูใน ส่วนของ maleic anhydride กัน บวก maleic anhydride อ่ะตรงนี้อาจจะแบบว่าสงสัยนิดนึงใช่ไหมว่ามันไปเกิดปฏิกิริยาตรงไหน แล้วก็ให้ดูที่มันเป็นปฏิกิริยาไม่ใช่พันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนที่จับกันเป็นพันธะคู่ มันจะไม่เกิดปฏิกิริยาที่เป็นคาร์บอนพันธะคู่ออกซิเจนคาร์บอนพันธะคู่ออกซิเจนตรงนี้ ตรงแอนไฮไดรด์ แอนไฮไดรด์จะไม่เกิด แสดงว่าสิ่งบริเวณที่มันเกิดก็คือ ตรงนี้ ชึบสีแดง เกิดยังไงเหมือนกันเลย คือแจกอิเล็กตรอน1ตัว ไอ้นี่ก็แจก1ไอ้นี่ก็แจกไปฝั่งนี้อีก1ฉะนั้น initiating monomer ของ anhydride maleic anhydride แล้วก็จะได้เป็น C double bond O ตรงนี้ มีอิเล็กตรอน2ตัวก็จับพันธะกัน เราอาจจะเขียนแบบนี้ก็ได้ C H ตัวนี้เหลือพันธะเดียว C H จับกับ carbonyl group 1 2 3 1 2 แล้วก็จะได้แบบคล้ายๆกันเลย ก็คือเป็น initiator บวกกับ radical ของโมโนเมอร์ใช่ปะ อันนี้ก็คือจบขั้นตอนของการ initiation เรียบร้อย